จากการมาของโมเดลใหม่อย่าง Ford Ranger และ Ford Everest ถือว่ามีหลายอย่างที่เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการ จากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีความทันสมัยมากขึ้น เพื่อการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่นั่นดูเหมือนว่า Ford ยังไม่สาแก่ใจนะครับ เนื่องจากเว็บไซต์ในออสเตรเลียอย่าง Drive เปิดเผยภาพจดสิทธิบัตร Ford Everest ที่มาในเวอร์ชัน Wildtrak เช่นเดียวกับ Pickup Ranger โฉมใหม่นั่นเองนะครับ โดยจากการเปิดเผยของ Ford ออสเตรเลียจะมีดังนี้ จากการเผยภาพจดสิทธิบัตร Ford Everest Wildtrak Ford กล่าวว่าบริษัทส่งการออกแบบทรัพย์สินทางปัญญาในรูปแบบต่างๆ ถือว่าเป็นเรื่องปกติของธุรกิจ ซึ่งไม่ได้เป็นการบ่งชี้ถึงการสร้างแบรนด์ หรือแผนผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ผู้บริหารของ Ford ยังคงสนใจ Everest ที่มีความสามารถใช้งานในทางออฟโรดมากขึ้น โดยรุ่นที่มีการจำหน่ายในตอนนี้จะเน้นไปที่ความหรูหราซะมากกว่า และเราสามารถทำได้ทุกอย่างหากมองในทางธุรกิจ และมีความต้องการสำหรับเวอร์ชันดังกล่าวหรือไม่ สรุปแล้ว Everest Wildtrak สามารถเกิดขึ้นจริงได้หากความต้องการมากพอ สำหรับ Ford Everest Raptor ที่มีข่าวคราวออกมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้ถูกพักไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากลูกค้าให้ความสนใจเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ย้อนมาดูภาพจดสิทธิบัตร Everest Wildtrak ที่ Ford ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ทรัพย์สินทางปัญญาของออสเตรเลีย จะเห็นได้ว่าหน้าตาของตัวรถนั้น ยกมาจาก Ranger Wildtrak ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดยมีจุดเด่นเส้นสายด้านหน้ารูปตัว X ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ สิบเก้าถึงยี่สิบ นิ้ว ในภาพมีการติดตั้งกล้องรอบคันด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าตัวรถจะเป็นเกรดสูง และหากมีการทำออกมาจำหน่ายจริง มีความเป็นไปได้ว่าจะปรับเซตช่วงล่างใหม่ ทุกคนมีความเห็นเกี่ยวกับเวอร์ชันนี้อย่างไร คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ